สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจพระวาจาพี่น้องที่เคารพรักครับวันนี้พบกัน บทสดุดีที่ 60 นะครับบทภาวนาที่เราจะพร้อมกันในวันนี้ภาวนาด้วยกันในเช้าวันนี้นะครับ ในเรื่องของคำอธิษฐานภาวนาเมื่อแพ้สงครามนะครับก็เราทราบดีนะครับมีอะไรบ้างเราจะดูกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงทอดทิ้งข้าพเจ้าทั้งหลายทรงบันดาลให้กระจัดกระจายพระองค์ทรงพระพิโรธแต่บัดนี้โปรดประทานพละกำลังแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายอีกเถิด พระองค์ทรงบันดาลให้แผ่นดินสั่นสะเทือนและแตกแยก โปรดทรงประสานรอยร้าวนี้เพราะแผ่นดินกำลังโคลงเคลง <coughs> พระองค์ทรงบันดาลให้ประชากร ต้องประสบความยากลำบาก ทรงบังคับข้าพเจ้าทั้งหลายให้ดื่มเหล้าองุ่น ที่ทำให้เวียนศีรษะ พระองค์ทรงส่งสัญญาณให้แก่ผู้ที่ยำเกรงพระองค์ เพื่อเขาจะได้หลบหนีพ้นจาก ระยะยิงของคันธนู ขอพระองค์ทรงช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยพระหัตถ์ขวาและทรง ฟังข้าพเจ้าเพื่อผู้ที่พระองค์ทรงรักจะได้รอดพ้น พระเจ้าทรงมีพระดำรัสจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ว่า เราจะฉลองชัยเราจะแบ่งเมืองเชเคม และ จะ รังวัดหุบเขาสุคต กิเลอาดเป็นของเรามนัสเสก็เป็นของเราเอฟราอิมคือหมวกเกราะคุ้มกันศีรษะของเรายูดาห์คือคทาจอมทัพของเรา โมอับคืออ่างล้างชำระของเรา เราจะโยนรองเท้าของเราไว้บนเอโดม เราจะโห่ร้องฉลองชัยเหนือฟิลิสเตีย ใครจะนำข้าพเจ้าเข้าไปในนครที่มีป้อมปราการ ใครจะนำทางข้าพเจ้าไปถึงเอโดม ข้าแต่พระเจ้า มิใช่พระองค์หรือที่ทรง ทอดทิ้งข้าพเจ้าทั้งหลาย ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ไม่เสด็จไปกับกองทัพของข้าพเจ้าทั้งหลายอีก ขอพระองค์ประทานความช่วยเหลือแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในความทุกข์ร้อน ความช่วยเหลือจากมนุษย์ไม่เกิดประโยชน์ใด เมื่ออยู่กับพระเจ้าพวกเราจะมีชัยชนะพระองค์จะทรงเหยียบย่ำศัตรูของเรา ครับพี่น้องก็เป็น เนื้อหาสาระที่มีการภาวนา วอนขอพระเจ้าหลังจากที่พวกเขาชาวอิสราเอลนั้นได้ ไปรบออกไปรบกับข้าศึกแล้วก็ปราชัยพ่ายแพ้มาก็ เกิด ความ สำนึกว่า พระเจ้าไม่ทรง ช่วยไม่ทรงดูแลไม่ทรงทำให้เขาได้รับชัยชนะหรือทำให้เขา ต้องพ่ายแพ้และในเวลาเดียวกัน พวกเขาก็ได้รับคำเตือนจากพระเจ้าให้มีความเชื่อความ ไว้ใจและก็มั่นใจว่าพระเป็นเจ้าพระองค์จะกลับมาและก็จะทำให้เขามีชัยชนะได้ โดยเขาก็วอนขอพระองค์ให้เสด็จกลับมาประทับอยู่กับเขาอีกที่จะทำให้เขาสามารถเอาชนะ ความพ่ายแพ้นั้นและก็เอาชัยชนะต่อข้าศึกที่เอาไปรบนั้นได้นะครับ ก็แน่นอนมันก็หมายถึงชีวิตเมื่อเรามาอยู่ในสมัยนี้ก็เหมือนกับในพระศาสนจักรเราก็ต้องสู้รบคือในส่วนของเราที่เป็นมนุษย์เนี่ยเราถือว่าเป็นพระศาสนจักรในส่วนที่กำลังสู้รบคือกำลังต้องต่อสู้กับความไม่ดีต่างๆต่อสู้กับความเลวร้ายต่างๆในสังคมที่มีอยู่นะก็เป็นโอกาสที่เราจะสำนึกและขอพระเจ้าขอพระองค์เสด็จมาและช่วยให้เราได้เอาชนะความไม่ดีต่างๆเหล่านั้นได้นะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ อยู่ในเนื้อหาสาระของคำภาวนาในวันนี้บอกคำภาวนาเมื่อแพ้สงครามแพ้สงครามแล้วก็ไม่ได้หมายถึง หมดกำลังใจแล้วก็หนีไปอะไรไม่ใช่แต่ว่า ขอพระเจ้าทรงพระเมตตาและก็ให้มีความมั่นใจและพระเป็นเจ้าก็ ตอบสนอง พี่น้องในชีวิตของเราในการเป็นคริสตชนนี่ก็เหมือนกันนะก็เหมือนกัน ให้เราได้มีความวางใจ ในพระเป็นเจ้าในความช่วยเหลือของพระองค์ เมื่อเราสวดบทสดุดีบทนี้ ก็ขอให้เราได้ พ้นจาก การประจนต่างๆพ้นจากค่านิยมต่างๆในโลกซึ่งปัจจุบันนี้ก็อาจจะถูก เข้ามาใน แม้ในพระศาสนาจักรเองก็ถูกเบียดเบียนและก็ถูก ทำลายได้เหมือนกันในสิ่งต่างๆก็ในพระศาสนาจักรในที่นี้หมายถึงสมาชิกของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนักบวชเป็นพระสงฆ์เป็นฆราวาสเป็นอะไรก็ตามเนี่ยเราก็ ถูกประจนหลวงและถ้าเราไม่ระมัดระวังถ้าเราไม่อาศัยพระเมตตาและความรักของพระองค์เราก็จะ พลาดพลั้งและเสียทีและก็พ่ายแพ้ได้เหมือนกันในชีวิตประจำวันของเราเพราะฉะนั้นในแต่ละวันที่เราเจริญชีวิตดำเนินชีวิตไปเนี่ยนะก็เป็นโอกาสอย่างดียิ่งที่เราจะได้สำนึกในความเป็นจริงข้อนี้ แม้เราจะแพ้แม้เราจะตกในความยากลำบากแม้เราจะตกในบาปมีความผิดให้เราได้สำนึกในความผิดพลาดนั้นและให้เราได้พยายามที่จะแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของตนเองที่จะ นมัสการสรรเสริญและวางใจในพระเมตตาในความรักของพระองค์เสมอและชีวิตของเราก็จะค่อยๆก้าวไปได้ในแต่ละวันนะครับเราก็ถูกเชื้อเชิญและถูกเรียกร้องให้กระทำอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้พี่น้องขอให้เราทุกคนจะได้ มั่นใจในพระเมตตาในความรักของพระองค์และทำให้วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะเอาชนะความไม่ดีต่างๆมีชีวิตด้วยความรักด้วยความเป็นหนึ่งเดียวกันอย่างแท้จริง ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ